สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยนะฮะคงมีปัญหาในเรื่องของการที่เราเนี่ยไม่แน่ใจว่าตัวเราเองเกิดในปีนักษัตรอะไร ราศีอะไร หรือว่าลัคนาราศีอะไร แล้วไอ้ราศีกับลัคนาราศีเนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ มาเริ่มกันที่ปีนักษัตรนะครับ การนับปีนักษัตรเนี่ยมีหลายแบบมากๆเลยนะครับ ทั้งแบบไทย แบบพราหมณ์ แล้วก็แบบจีนนะครับผม อย่างของไทยเนี่ยนะครับก็มีการนับหลายแบบด้วยกันนะครับ อย่างเช่นของกระทรวงมหาดไทยของกรมการปกครองเนี่ยนะครับ ก็จะใช้วันขึ้น1ค่ำเดือนอ้าย เป็นการเปลี่ยนปีนักษัตรนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 เมษายนนะครับ ในช่วงวันเถลิงศกหรือวันสงกรานต์เนี่ยเป็นการเปลี่ยนปีนักษัตรด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเกิดจะเป็นสากลขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับ ก็จะใช้วันที่ 1 มกราเป็นการเปลี่ยนปีนักษัตรนะครับผม และของแบบพราหมณ์นะครับที่จะใช้วันขึ้น1ค่ำเดือน 5 เป็นการเปลี่ยนปีนักษัตรนะครับผม ซึ่งแบบนี้เนี่ยนะครับมักจะนิยมใช้ในการดูดวงในทางโหราศาสตร์นะครับ เราต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าปีนักษัตรที่เราอยากรู้เนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไร ไปใช้ทางราชการหรือเอาไปใช้ดูดวง ถ้าเอาไปใช้ดูดวงเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้ปีนักษัตรตามหลักโหราศาสตร์ของพราหมณ์นะครับผม ที่ใช้วันขึ้น1ค่ำเดือน 5 เป็นการตัดปีนักษัตรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของราศีนะครับ ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยนะครับก็จะมีราศีแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น คนที่เกิดช่วงเดือนมกราถึงเดือนกุมภาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นราศีมังกร โดยนับจากวันที่ 16 มกราถึงวันที่ 15 กุมภาแล้วก็นับอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งการดูดวงตามราศีเนี่ยนะครับ ก็เป็นการดูดวงขั้นพื้นฐาน หรือเรียกว่าการดูดวงสาธารณะ ที่เรามักเห็นกันตามโซเชียลมีเดียหรือตามที่ทั่วไปนะครับ ที่มีการดูดวงทายนิสัยใจคอ อันนี้เนี่ยนะครับจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับผม ต่อมานะครับนั่นก็คือลัคนาราศี ซึ่งลัคนาราศีเนี่ยจะใช้วันเดือนปีเกิด ใช้เวลาตกฟาก หรือเวลาเกิดของเรานั่นเองนะครับ เอามาคำนวณกันตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะครับ เพื่อที่จะคำนวณออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในลัคนาราศีอะไร ไม่ใช่ว่าเราเกิดในเดือนมกราเราจะเป็นราศีมังกร เราเกิดในเดือนกุมภาเราจะเป็นราศีกุม อันนี้เนี่ยถ้าตามหลักลัคนาราศีแล้วเนี่ยจะไม่ใช่นะครับผม ซึ่งลัคนาราศีเนี่ยนะครับจะใช้เพื่อทำการผูกดวง เพื่อที่จะดูดวงหรือว่าที่จะพยากรณ์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะพยากรณ์ได้แม่นยำกว่า ซึ่งลัคนาเนี่ยนะครับจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต เป็นตัวกำหนดอุปนิสัยของแต่ละบุคคลนะครับผม ซึ่งจะบ่งบอกความแตกต่างของแต่ละบุคคลทำให้พยากรณ์ออกมาได้แม่นยำกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งการคำนวณลัคนาราศีเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและวุ่นวายมากๆเลยนะครับผม แต่มันจะมีตารางที่สรุปออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้นะครับ แต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับผมเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือซินแสบาร์โค้ดชีวิตนั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาเพื่อนๆคลิกลิงก์มาแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเลื่อนมาถึงด้านล่างนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกตรงรูป QR code ได้เลยนะครับผมแล้วมันจะเด้งเข้าไปใน LINE ซึ่งถ้าเพื่อนๆคลิกมาตามลิงก์นี่นะครับผมแล้วกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็จะได้วันใช้งานฟรี 30 วันนะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดเข้าปุ่มสีเขียวๆนี่นะครับเข้ารับระบบสแกนบาร์โค้ดชีวิตนะครับ ในนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกสีมงคลเฉพาะคุณบอกในแต่ละวันเลยนะครับว่าวันนี้เราใส่สีอะไรจะเฮงในเรื่องงานเรื่องเสน่ห์เรื่องสุขภาพนะครับผมหรือว่าจะกดให้โชว์7วันเลยก็ได้ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของกราฟชีวิต กราฟชีวิตนี่ก็จะขึ้นในแต่ละวันในแต่ละเดือนเลยนะครับ ว่าเราจะเฮงในเรื่องงานเรื่องความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพการเงินเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของบาร์โค้ดชีวิต อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวบอกลัคนาราศีของเราว่าลัคนาราศีเราที่แท้จริงแล้วอยู่ราศีอะไร อย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับเกิดเดือนมกราแต่ว่าลัคนาราศีเนี่ยอยู่ที่ราศีมีนนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าดาวอะไรย้ายไปดาวอะไรจะมีคำอธิบายมีคำพยากรณ์ของแต่ละลัคนาราศีเลยนะครับ สามารถกดเข้าไปอ่านได้นะครับผมแล้วเขาก็จะมีบอกเทคนิคพิเศษมีบอกคำแนะนำด้วยนะครับว่าให้เราระวังเรื่องอะไรเราจะเด่นเรื่องอะไรนะครับ และในนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะให้คุณเนี่ยสามารถแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามาได้นะครับเพื่อเป็นการสะสมแต้มสามารถแลกเป็นเหรียญหรือว่าเป็นเงินรางวัลก็ได้นะครับเอาไว้ใช้เติมโปรโมชั่นหรือว่าเติมวันใช้งานของเรา ย้ำนะครับผมว่าถ้าเพื่อนๆกดลิงก์เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ใช้งานฟรี 30 วันนะครับแล้วเขาก็ย้ำอีกด้วยนะครับว่าจะไม่มีการเก็บเงินอัตโนมัติอย่างเด็ดขาดเลยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับซินแสบาร์โค้ดชีวิตเพิ่มสติด้วยสถิตินะครับผมซึ่งเป็นแอปที่ใช้งานง่ายสะดวกสบายทำให้ชีวิตคุณเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็คลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งการดูดวงสำหรับผมเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องงมงายเลยมันเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับปัญหาที่จะเข้ามาในชีวิตแล้วก็เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการนับปีนักษัตรวิธีการดูราศีดูลัคนาราศีของตัวเองใครนะครับที่ไม่เคยรู้ลัคนาราศีของตัวเองหรือว่าไม่รู้ปีนักษัตรของตัวเองเนี่ยนะครับช่วยเม้นบอกผมด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับทุกวันนี้นะครับเก่งอย่างเดียวอาจจะไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้นะครับโมมูเตลูช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ